ดราม่าเกิดขึ้นในโซเชียลก่อนที่คุณแซนจะเข้ามอบตัวด้วยซ้ำถ้าไปดูในโซเชียลเห็นบอกว่าใน Twitter ก็ขึ้นเป็นเหมือนเทรนด์ Twitter เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
คือเป็นภาพอะค่ะของคุณแซนเหมือนจะไปงานปาร์ตี้งานหนึ่งที่มันอยู่บนเรือเนี่ยล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ข้างหลังเห็นบอกว่ามีสะพานพระรามแปดด้วยนะ
อืม
เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเป็นภาพที่เกิดขึ้นก่อนที่แซนเนี่ยจะมามอบตัวนะคะหลังจากที่ออกหมายจับแล้วและในภาพถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะเป็นภาพเหมือนคุณแซนเนี่ยใส่เสื้อสูทสีขาวแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนอยู่บนเรือด้วยกันเรือลำนี้ร่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
หลายคนก็ไปสังเกตสีหน้าสีตาของคุณแซนก็ดูยิ้มแย้มดีดูสนุกสนานนะคะมีภาพช่วงหนึ่งล่องผ่านวิวของสะพานพระรามแปดด้วยในขณะเดียวกันมีคนก็ไปตามไปดูคนโพสต์ที่เป็นต้นโพสต์นะเห็นบอกว่านอกจากโพสต์ใน
อืม
ไอ จี Story ที่เห็นแล้วเนี่ยก็ยังมีการโพสต์รูปซ้ำอีกครั้งใน ไอ จี แล้วก็ลงรูปที่มีตัวคุณแซนอยู่ด้วยกับเพื่อนๆด้วยกันพร้อมแคปชั่นที่ระบุเอาไว้ว่ายั่วไม่ไหว
โอ้โฮ
เนี่ยหลายคนก็ไปเจอใน ไอ จี แล้วก็เอามาลงใน Twitter ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งปมที่หลายคนมองว่า ทำไมยัง
เออ
มาร่วมปาร์ตี้แบบนี้ในช่วงวินาทีที่เกิดเรื่องอย่างนี้อยู่นะคะ
ในขณะที่ตัวเองมีการโดนออกหมายจับ มีการโดนตั้งข้อหา
ใช่
คนที่อยู่บนเรือด้วยกันในเหตุการณ์วันนั้นก็โดนข้อหากันแทบทุกคนแต่ก็ยังคงมีความสุขแบบนี้คนก็เลยตั้งคำถาม
อืม ค่ะ เนี่ย ใช่ก็เลยอดวิพากษ์วิจารณ์กันไม่ได้นี่ก็ต้องยอมรับนะคะและ